สวัสดีครับผมอ๊อฟ ศุภณัฐนะครับ ก็วันนี้นะครับอ๊อฟก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะฮะมาร่วมกันให้ความสำคัญแล้วก็รณรงค์นะครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไม้ของพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของการ เขาเรียกว่าก่อให้เกิดไฟป่าเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีทางเลยที่ธรรมชาติจะสามารถเกิดขึ้นได้เอง แต่ว่าเป็นฝีมือของพวกเราหรือมนุษย์ด้วยกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ป่านะครับก็เหมือนกับเป็นบ้านของเราเหมือนกัน เพราะว่าระบบนิเวศนี่สำคัญมาก ถ้าหากว่ามีป่ามีชีวิตมนุษย์ มีชีวิตคนแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแน่นอนฮะถ้าเกิดป่าไม่มีแล้วเนี่ยสัตว์โลกทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเราเนี่ยนะฮะร่วมโลกด้วยกันก็ไม่มีบ้านเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากให้ทั้งโลกทั้งใบมีความสุข แล้วอยู่อย่างสงบสุขร่วมกันนะฮะให้มีป่าอยู่กับเราไปนานๆครับผมช่วยกันเป็นหูเป็นตาครับ ขอให้ทุกคนรักป่ากันเยอะๆนะครับ